คือพอเจอป่าไม้หน่องปั๊บเนี่ยเราเราก็รีดส่วนหนึ่งเราก็คุยส่วนหนึ่งเราก็พยายามได้ข้อมูลมา เราไปเจอขยายผลจากนายหน่องเนี่ยเราเห็นแหล่งที่สะสมไม้ทั้งหมดเนี่ยอีกประมาณแปดแห่ง ในแปดแห่งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษที่เดียวไม่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ที่เดียว มันไปอยู่ภาคอีสานทั้งทุกเกือบทุกจังหวัด
มันเป็นแหล่งอะไร
มันเป็นแหล่งสะสมไม้เป็นแหล่งทำไม้เป็นแหล่งฟอกไม้เอางี้แล้วกันเป็นแหล่งฟอกไม้มีไม้ถูกต้อง กับไม้ที่ไม่ถูกต้อง
รวมกัน
รวมกัน น้องก็บอกว่ามันมีพิกัดที่กำลังจะขายมันส่ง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 พิกัดมาให้ว่ามีรูปในเครื่องเนี่ยแล้วมีพิกัด
มีรูป แล้วพี่เห็นแล้วเป็นไม้อะไร
อ่าเป็นไม้พยุง มันก็เป็นไม้พยุงที่ถากใหม่ๆเลยเป็นไม้ที่เป็นไม้สดเลยนะเป็นไม้สดที่ถากใหม่เวลาเขาถากเปลือกปั๊บเนี่ยไม้สดเนี่ยมันจะดูแลเหลืองกับ มันสวยอะนะ เพราะฉะนั้นพอส่งมาปั๊บมีพิกัดเราก็แบ่งทีม แบ่งทีมเป็นสองทีมก็ไปเลย
ไปเลยไหม
ก็นำเลยก็ไปกันจุดโอ้โหถ้าไม่มี จี พี เอส หรือไม่มีพิกัดกลางแปลงไว้พิกัดตรงนั้นแทบจะยากเหมือนกันเพราะเราวิ่งอยู่กลางทุ่งวิ่งไปวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นจนถึงเป้าหมายสุดท้าย ครับ พอไปถึงปั๊บก็ จะเอกับไม้พอดี คือคือเราเข้าไปปั๊บเนี่ยมันมีมันมีกระต๊อบก่อน มีกระต๊อบเรามีเตาเผาถ่าน สองก็เป็นบ้านหลังที่กำลังสร้างใหม่ แต่สองบริเวณนั้นจะมีไม้เต็มเลย เป็นไม้ตัดสดมั่งเป็นไม้ประดู่มั่งเป็นไม้จามจุรีบ้างปะปนกันอยู่ในกองมีทั้งกองเผาถ่านมีทั้งไม้แปรรูป แปรไว้ใช้เป็นไม้สำคัญเช่น เป็นไม้ประดู่แผ่นใหญ่ก็ผ่าไว้เป็นแผ่นใหญ่ แล้วก็ เจ้าที่ก็แยกกันกำลังไปตรวจสอบแต่ว่าไม้เนี่ยไปอยู่ไอ้ไม้กองที่อยู่ในภาพถ่ายเนี่ยหายไป หลังลึกเข้าไปเนี่ยอีกหลังหนึ่งเป็นหลังที่บ้านเดิม ค่อนข้างจะ เปลี่ยวๆหน่อยเปลี่ยวๆหน่อยลับๆหน่อย ที่อยู่ในซอกหลืบๆต้องเปิดประตูเข้าไปต้องอะไรเข้าไปเนี่ยอันนั้นอีกหนึ่งกองแต่ว่าเจ้าของบ้านมีอยู่มีแต่ลูกสาวอย่างเดียว
เปิดเนาะ
ค่ะ
โอเคเนาะกุญแจอยู่กับเราอยู่แล้วเราเปิดของเราปกติอ่ะไป
ค่ะ ค่ะ
เราเข้าเราเข้า
ค่ะ ขออนุญาตเปิดบ้านนะคะ แม่ค่ะ
เจ้าของบ้านชื่อนายสมพร
ไม้อะไรรู้ไหมเนี่ย
หนูกับหมูคือกันค่ะว่าใหม่ยัง
ใครมาไว้เนี่ยของใครของใครอันนี้ของใคร
ของใครเหรอคะ
อืมไม้ไม้ใคร
อันนี้ไม้ไม้ไม้น้องหรือว่าไม้
ถ้าไม่ใช่ของเราก็ก็ตอบตอบที่มันเป็นความความจริงความจริงฮะ
แต่หนู แต่มันไม่ใช่ของหนูแน่นอนค่ะ
อ่ะแล้วของใคร
อ่ามันมาอยู่ในบ้านก็ต้อง
บ้านใครอะเนี่ย
บ้านนี้เป็นบ้านของนาง นายสมพรศิริลักษ์ค่ะ
แล้วแล้วไม้เนี่ยเป็นเป็นของใคร
หนูเป็นลูกสาวค่ะ มันเป็นไม้ที่ พอหนูเป็นขนมากกับหมูเพิ่นนะคะแต่ว่าหนูบ่ฮู้ว่า
แล้วพอโดนหรือยัง
แต่หนูบ่ฮู้ว่าหมูเพิ่นน่ะซื้อหยัง หนูไม่รู้เลยค่ะหนูรู้แต่ว่าแกเอามาไว้กับเพื่อนแกหนูไม่รู้ว่า ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหนูไม่รู้จริงๆอย่าว่าอย่าว่าเป็นของหนูเลยค่ะใครจะเลี้ยงลูกหนู
โอเคเรื่องใหญ่
มันก็ต้องเป็นของพ่อสิคะ
แล้ว แล้วมันมาได้ยังไง
ก็พ่อหนูเป็นคนขนมากับเพื่อนแกนะคะ
หลังจากนั้นก็เบาะแสที่สอง ก็ตามไปที่กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เนี่ยพอเข้าไปปั๊บก็เจอตอ อันนี้ตอแน่ มีกองไม้อยู่
สีเขียวๆปิดอยู่อะ
ใช่มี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 สแลนปิดอยู่ แล้วก็บ้านก็อยู่ห่างๆชุมชนเจ้าของบ้าน ที่ทราบมาเป็นทนาย ก็ต้องไปขอหมายศาลเขาไม่ค้นตอนที่ไปเขาก็บอกไม่ได้ค้นก็ขอหมายศาลอีกวันหนึ่ง
ถึงได้ค้น
ใช่คืนนั้นเราก็เฝ้าหน้าหน้าบ้านพอเข้าไปค้นก็
เดี๋ยวหาย
ก็เข้าไปค้นก็ได้เจรจากันคุยกัน เขาก็นำเอกสารมาการได้มาของไม้ซื้อมาจากโรงเรียนสิบสี่ต้น ซื้อมาจากโรงเรียนมีการประมูลราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในราคานี้ สิบสี่ต้น ต้นไม่ใช่น้อยนะ ต้นใหญ่มาก
ทำไมโรงเรียนขายถูกจัง
เออ คือเขาก็คือโรงเรียนก็คงอึดอัดนะก็บอกว่ามีไม้ราคาสูงขนาดนี้แล้วก็มีแต่คนจะมาลักตัดอย่างเดียวเขาคุ้มครองไม้ไม่ไหวที่เขาให้เหตุผลมาสองก็มีการซื้อในที่รับพัสดุที่ถูกต้องเอ่อ เอ่อมีการประมูลมีการเปิดระบบ มีการเข้าไป สู้ราคากันอะไรกันถูกต้องตามระเบียบ เขาได้มาโดยถูกต้องเพราะไม้ทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ต้นแปดสิบสามท่อนเนี่ย เขาได้มาแล้วก็ก็ขนมากองไว้ที่บ้านหลังนี้แหละ แล้วเป็นไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้สำคัญที่สุดคือไม้ถูกต้องตามกฎหมาย กับไม้ที่ถูกสวมถูกฟอก โดยทำให้มันถูกกฎหมาย ไม้ผิดทำให้ถูก ทำได้ยังไงไม่ยาก ที่เราไปตรวจสอบเนี่ยไม้มันไม่เหลือแปดสิบสามท่อนนี่มันเหลืออยู่ประมาณแค่เจ็ดสิบสามท่อนคือที่แรกเขาไม่ยอมรับว่าไม้เนี่ยยังไม่ได้ขายใครเลยเขาให้ไปแค่วัดสี่ท่อน แต่พอเราซักไซ้เขาก็บอกเขาเขาขายไปเขาบอกเขาเขาก็ทุนเขาหายเขาก็ต้องการเอาเอาเงินมาบ้าง แต่ถามซักไปซักมาเขาก็บอกไม้ชุดที่ขายไปเนี่ยออกไปทางมุกดาหาร คือก็ส่งออกประเทศที่สามเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้แทงจำหน่ายหลักฐานเดิมออกเลย หลักฐานเดิมที่มันมีอยู่เนี่ย วันนี้คุณมีแปดสิบสาม คุณก็ยังคงแปดสิบสามอยู่ เคสเนี้ยเราต้องยืนยันว่ากรณีเดียวเราต้องยื่นคำขาดกับเขาเราขอตรวจไม้ที่เหลือโดยใช้ ดี เอ็น เอ ของไม้คือไม้ตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยมันมันมันเป็นอัตลักษณ์ของไม้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามท่อนตรงนี้ กับหลักฐานที่มีอยู่เพราะนั้นหลักฐานถ้าคุณจะเลื่อนเคลื่อนย้ายไม้พวกนี้เราจะมีหลักฐานทั้งหมด
ไปได้แค่เจ็ดสิบสาม
ใช่วันหลังเราไปตรวจใหม่
ก็ต้องเจ็ดสิบสามนี้นะ
หลักฐาน ดี เอ็น เอ ก็มีอยู่เท่านี้เพราะฉะนั้นถ้ามีเกินกว่านี้เขาก็มีมีเอกสารมาให้เราดูอีกก็ไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องว่ากันตามกฎหมาย ถ้าท่านทำถูกท่านไม่ต้องกังวล ท่านให้ผมเข้าตอนไหนก็ได้แต่ถ้าท่าน กลัวหรือว่าผิดกฎหมายท่านระวังผมไว้แล้วกัน ตอนนี้เจ้าที่มีอยู่อีก สี่แห่ง นะครับอีกสี่จังหวัด
เข้าหมดเลยเหรอ
ก็เตรียมตัวจะเข้าแล้วกำลังเช็คของอยู่แต่เราเข้าไปที่อิงฟาวเราไปช้าเขาขนออกก่อน
ฉายไฟเข้าไปผู้ต้องหาอยู่กันครบ
กลางคืน
นะฮะประมาณสามทุ่มฮะในเวลาจับกุมมันสามทุ่มกว่าหนึ่งในนั้น โดยสัญชาตญาณเรารู้อยู่แล้วว่านี่ตำรวจ
เขาก็บอกชื่อเลยว่า เป็นยุติธรรมภาคเพียร